ผมก็บอกแล้วเออ
เด็กเล่นโคลนนะครับ
ครับเราไม่เล่นน้อง หันมาบัดดี
ดูเอานะครับลูกใครนะครับ
ก็สิว่ามีเพ่นพาเด็กน้อยเล่นคักแน่เนาะสิว่าอยู่
เฮ้ย อย่าไปเฮ็ดมัน ไปเอาไปเอาไปเทละผู้ไป เน่แปะ อย่าไปโยนแซ่เด้อไอ้บ่เล่นเด้ ไปโดนน้ำต่อต่อ เอา
อืม
เอาไม่ได้สิเล่นแม่ เพื่อนที่เพื่อน ที่เพื่อนเราต้องเฮ็ดเวียกเด้ต้องโจมนี่เด้ จะขึ้นทางนี้ พูน
เอาพวกมาไปลูกไป
เอาเอาเต็มใส่เสียงพิน ติดเลี้ยงหรอก ว่าติดเลี้ยงหรอก
หันหลังมา
หันหน้าหันหน้า เต้นวันนี้พี่เต้น
เออหันหน้ามา
บ่ไอ้นะเป็นน้ำล้างตัวก่อน
สูงโลก เร็วๆเฮียกันสิเมียบ้านก่อน
แน่หนาเด้อ รับตา
เสียงมากก็ได้
บอกว่าใส่ตาคักเด้อใส่สุดแจ่มทีนึง เดี๋ยวก็ได้โดด เต้โด
โอ้ย
เจอกู
มันสีนั่นเด้ไปเอาเข่งเอานั่นมาเร็วๆสันสันเร็วๆเอากระคู่มาลูกคุณกระคู่มาหิวกับเข่งแล้วหาม
เยี่ยมไอ้เยี่ยม
เด็กน้อยสิบ่พังของมึงสีสันนั่นเขาขึ้นใส่
แล้วมันเอาขี้ตม เฮ็ด เฮ็ดคือผีหลอกไงแหมเฮ็ด
เอ็กจีไหม
เฮ็ดคือแท้
เฮ็ดอีกเฮ็ดอีกเฮ็ดอีก
เฮ็ดอีกไหม
เออเออ
พี่เฮ็ดด้วยบ่ดิพี่ เอาเอาเอาคู่ใส่หัวบ่ดิ คุณแม่
มาคู่มาบัดนี้คู่มา
วิ่งออกว่าไหนเนี่ย เอาหมูรุดแน่นอน
โอ้ยจะบอกว่าหยังมาใส่กันเนาะ
นั่นละ
อย่าลืม
ปวดเหรออุ้ยคือหนักด้วยวะนะ
กดไลค์กดแชร์ ตาม คู่นี้เหรอขอ
เป็นหลังเปลี่ยนมึงหยุดกูที่ปล่อยน้ำมึงเนี่ย อยากว่าเฮ็ด มา มาจม
ลูกใครก็ดูเอานะครับ
ไปแล้วกู ไปแล้วกูไปแล้วกู ไป
จะไปเหยียบอันมองหันได้ละเออน้องปลาละ
มึงหลังจัน
กันร้ายมันนะ
เออน้องก็เฮ็ด
อย่าไปเฮ็ดใส่น้อง ไป ต้องงานพ่อพี่หนาเนี่ยวันนี้มีหนาห่วง
จำลูกมันได้บ่ผู้ใด
แต่เหมือน
พักโทษ
มนุษย์กี่ตมน่ากลัวนะ เฮ้ย
แล้วแม่ แล้วแม่เขามาโป๊กขึ้นจากน้ำลูกไม่
นี่มนุษย์กี่ตมต้องเป็นตั้งเจ ก็เป็นมนุษย์กี่ตมมันเป็นมนุษย์
เอือก
เป็นง่างเงือกก็เป็นง่างเงือก
โอ้ น่ะ
เขามียุติลูก
ได้กบตัวเนี้ย
ตื่นตา
นี้ขายของกูเกิลกูเกิลขึ้นแม่ลูก
ตื่นแล้ว
อยากเอาโทษตามมาไทยตรงกับอีจ่อยดิ ผู้เดียวโทษตามมา
บ่ได้ล่ะ
เอาโลดพี่แสดงเลยมึง พี่แสดงเลย
โอ้ปากกาปากกาแม่ดาราคิม
บ่กล้าบ่กล้าค่ะ
ปุ่ม เอาเลยเอาเลยดาราคิม ถ้าเกินนี้ไอ้ เออของฉันละ
เฮ็ดตัวตลกแหม่ลูกเขาจะแสดงเลย
อืมไม่อยากติน ออกว่าแน่
เออ
ล่างกวาดดีว่าอยู่น้ำโตน้ำโตเสียงหอย
โอ้นักหัวใช่ปะ
บักลามึงจะล่องเด้อกูเกิล
เอากูอันนั้นลงมาบักลาซื้อคู่นี่ไปเยี่ยเพ่น
กูเกิลจะล่องเด้อ
มาแม่ดม คู่ อยู่ไปล่าง เห็ดนิ้วตัวนี้เหมือนอยู่ ยังไม่หมดเวลา
นี่หลวงปู่ช่วยเป็นข้างกูดอก
นั่ง ยี่สิบบาทนั่งเหยียบขาขึ้นนั่ง
นั่ง ด้าบักดกไม่เตี้ยแล้ว แต่มันถึงเนี่ยบาทนี่เกิดกับเพื่อนนั่นเนี่ย
จิ้มก่อนโอ้ย มามาใส่กินของแท้ ใช่เลย มามาใช่มา
เงยคอขึ้น มู่อันมู่อ้ายขึ้นแล้วเด้อละละระวัง
พี่แม่หน้ากูแม่
มู่อ้ายขึ้นแล้วขึ้น
เออเออเออเอาละครับ
นะ
อย่า
นานานะ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างใจข้างใจข้าง
พอแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวมึงเนี้ยความนี้ เดี๋ยวก่อนไม่ไม่ มามา นี่อ่ะไอ้สันทายเลย
เป็นคนป่า
ตากระติบตีบนมกะ
บอกแล้ว
เขา
มามาขึ้นมาลาลูกมามา
พ่อกับบ่มี
พอแล้ว พอแล้ว
ป้าเด็กจะได้คนกินได้ยากคนในร้านเราเพื่อน
โฆษณาครีมอยู่นี่